กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หมู่ที่7บ้านบางปลาด หมู่ที่1บ้านบางโนดหมู่ที่2บ้านชัยรามหรือเสียงตามท้ายของหมู่7บ้านบางปลาดถึงที่ในหลวงอุ้ยข้อกราบคารวะ วันนี้วันพฤหัสที่30ตุลาคม2568ผมแม่พี่น้อง วันนี้บอกก็หลวงอุ้ยมีเรื่องราวที่จะมาบอกกล่าวเล่าต่อให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ จริงเรื่องนี้แต่พูดจริงๆแล้วทุกคนก็ควรจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้อง เอาเป็นว่ามาย้ำเตือนอีกทีนึงครับ ตอนนี้คงทราบนะครับทางภาครัฐบาลได้ มีโครงการคนละครึ่ง คนละครึ่งหมายความว่าอะไรเพื่อไม่พี่น้องกับคนละครึ่งหมายความว่ารัฐบาลจ่ายให้ครึ่งนึง แล้วก็เราจ่ายครึ่งนึง นะครับนี่คือเงื่อนไข ทีนี้บุคคลที่จะได้ คนละครึ่ง ใครมั่ง ผมจะสรุปเอาสาระสำคัญที่อยากให้พ่อพี่น้องโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ที่ไม่ค่อยทราบไม่ค่อยรู้ในรายละเอียด คนละครึ่งพ่อแม่พี่น้องครับก็สำรวจแล้วกับ20 กว่าล้านคนครับ แต่แบ่งออกเป็น3ส่วนพ่อแม่พี่น้องนะ ส่วนแรกก็คือว่าคนที่ไม่เสียภาษี หลายคนว่าเอ๊ะภาษีอะไรกันเล่า ภาษีมันมีภาษีบุคคลธรรมดาภาษีนิติบุคคล หรือภาษีแวต 7% แวต 7% กว่ามากคือที่เราไปซื้อของอะไรพ่อแม่พี่น้องครับก็บวกภาษีเข้าไปแล้ว 7% แต่ 7% นี้จะเข้าไปเป็นภาษีรายได้ของประเทศไทย นั่นก็คือภาษีบุคคลธรรมดาคือคนทั่วไปที่มีวงเงินที่ถ้ามีรายรับ เกิน ปีละ300,000ถ้าต่ำกว่า 300,000ไม่เสียภาษีบุคคลธรรมดาถ้ามากกว่านั้นเสียตามสัดส่วนพ่อแม่พี่น้องครับ ภาษี นิติบุคคลก็คือมีห้างร้านหุ้นส่วนหรือบริษัทประมาณนั้นแหละพ่อพี่น้องครับ มันจะคำนวณตามขั้นบันไดของแต่ละบริษัทที่มีรายได้เท่าใด คนที่จำพวกคนที่3ก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถือและคนที่รู้ว่าบัตรคนจน300 บาท เอาผมเริ่มที่บัตรคนจนก่อนนะครับผมพี่น้องครับตอนนี้บัตรคนจนที่ให้มา เดือนละ300ถูกไหมครับ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดก็น่าจะมีประมาณ แค่10 กว่าล้าน ที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เราได้ปกติเดือน300ถูกไหมครับ รัฐจะเปิดไม้ซ่องหวด งวดละ850นะครับต้องงวดกันแน่เดือนนี้นะครับเดือนตุลาจะหมดก็เดือน ตุลาพฤศจิกากับธันวา นะครับ850บวกกับ300ก็ได้แต่ครับ1,150เอาทองเดือนนะครับสรุปแล้วว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทางรัฐจะจ่ายให้2 ครั้งครั้งละ850รวมแล้ว นะครับ 1,700แบ่งเป็นสองต้วน ไอ้300จนได้อยู่แล้วผมไม่พี่น้องไม่ต้องห่วงกับไอ้นั้นได้ตลอดชีพแต่ถ้าว่ามันยังมีโครงการพวกนี้อยู่เลย อีกประเภทหนึ่งกับคนที่จะได้ คือคุณสมบัตินะครับอายุ16ปีขึ้นไป นะครับ16ปีขึ้นไปได้แต่เราต้องอัปโหลดโปรแกรมคนละครึ่งให้เรียบร้อยนะครับไอ้นั้นผมจะไม่ก็พูดตามลูกๆหลานๆก็ทำเป็นแล้วครับ ประชาชน หรือบุคคลที่ ไม่ต้องเสียภาษีทางรัฐจะให้ 2,400 บาท ต่อโครงการ และเราสามารถจะนำไปซื้อของ กับ ห้างร้านค้าดีไปขึ้นทะเบียนคนละครึ่งนะครับ ถ้าว่าบ้านถ้าว่า ร้านไหนไม่ไปขึ้นคนละครึ่งก็ไม่สามารถใช้บริการได้แต่บ่อยแต่และคืนผมฟังก้าว ห้างร้านในบริษัทหรือชาวบ้านที่ใกล้กล้องเป็นแต่เล็กนะครับ เกือบล้านร้านเกือบ ล้านร้านค้าผมไม่พี่น้องครับ เขาให้จ่ายวันละ400นะครับโดยจะให้จำนวนเงินคนที่ไม่มีรายได้คนที่ไม่เสียภาษีนี่คือ 2,000 บาทต่อโครงการ และจะใช้ได้แต่เมื่อวานนะครับ29 ตุลาคม 2568ใช้ได้ครั้งละ400 บาท ความหมายว่า200 บาทรัฐเข้าให้ในกระเป๋าตังค์ถูกไหมครับ อีก200 บาทเราต้องออกตังค์เอง ก็รวมแล้ว1 วันเราจะสามารถใช้ได้400 บาท ย้ำอีกทีครับรัฐให้200 บาท ต่อวันนะครับ และเราบวกของเราอีก200 บาทเป็น400ไอ้ประเภทที่ตุกติกก็มันอย่าแลกกันนะครับ บางคนว่ามือจ้านไม้ต่างร่องรอยเรียวต่างอะไรนี่มันไม่มาเต้ละ ลวกอุ้ย ก็มันมีกลยุทธ์เทคนิคของร้านค้านี่ไม่พูดตรงนั้นครับแต่ในเอาคุยในหลักการ รัฐจ่าย200เราจ่าย200จะให้ครบ 2,000 บาทต่อโครงการ วันเราและทางภาครัฐก็ระบุไว้ด้วยกับผมแม่พี่น้องครับว่าจะต้องใช้รถเหล็กก่อนวันที่10 พฤศจิกายนนะครับ ถ้าใครได้สิทธิ์แล้วแต่ไม่ไปรูดว่าเราเรียกว่าไม่ไปรูดนะครับ หลังวันที่10 พฤศจิกาคืนนั้นตกเป็นของแผ่นดิน ถือว่าคุณสละสิทธิ์ไม่จ่ายสิทธิ์ แต่ว่านี่ผมหลวงอุ้ยไปใช้มาแล้วผมโอเคไม่มีปัญหาเพราะถ้าได้แล้วผมไม่ต้องใครที่ได้สิทธิ์ตรงนั้นไปใช้เดี๋ยวก่อน นะครับจะใช้ทุกวันหรือจะใช้วันเป็นวันก็แล้วแต่แต่ก็ว่า 2,000 บาทต่อ โครงการ นะครับ 2,000 ของรัฐเรา 2,000 รวมแล้ว 4,000 บุคคลประเภทที่สามคือบุคคล <coughs> ที่เสียภาษีให้กับรัฐบาลเนี่ย ที่ผมบอกแล้วว่าคน ที่มีรายได้เกิน300,000นะครับต้องไปเสียภาษีนี่ อันนั้นประธานตัวนะครับอันนั้นคือเสียภาษีนี่บุคคลธรรมดาที่ห้างหุ้นส่วนเหมือนกันกับต้องเสียภาษี หรือบุคคลที่ต้องเสียภาษีคือมีรายได้เกิน 300,000 บาทต่อปี อันนี้ผมย้ำอีกทีถ้าไม่อุตส่าห์ตัวเลขไม่ผิดพลาดนะครับผมประมาณนั้นผมเอง เคยเสียภาษีมาก่อนนะครับเคยทำงานบริษัทเสียภาษีไป เดือนละ450ประจำไม่ผิดนะครับแต่นี้แกก็ยังไงผมก็ไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นคนที่เสียภาษีทางรัฐจะให้วงเงินหนึ่งต่อโครงการนี่คือ 2,400 บาท หลักเกณฑ์เหมือนกันกับจ่ายสองวันละ200รูดได้วันละ400รัฐ200เรา200พ่อแม่พี่น้องครับ นี่คือสวัสดิการที่ภาครัฐให้กับพ่อแม่พี่น้องประมาณ20 กว่าล้านคน เขาบอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจพ่อแม่พี่น้อง เอาแล้วครับนี่คือสิ่งที่อยากมาบอกเราพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย้ำอีกทีพ่อแม่พี่น้องนะเดี๋ยวกลัวหลายคนนี้ลืม คนที่จะมีสิทธิ์ได้รับเพิ่นคนละครึ่ง หนึ่ง บุคคลที่ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพวกนี้ไม่ต้องมาทำไรนะครับไม่ต้องไปอัปโหลดไร นะครับรัฐจะเข้าให้เลย ประเภทที่สองก็คือบุคคลที่มี นะบุคคลที่ไม่เสียภาษี คือมีเงินมีรายได้ ต่อปีไม่เกิน300,000คนจนผู้ใดประมาณนั้น รัฐจะเบิกมาอีก 2,000 บาทต่อโครงการ2 เดือนผมไม่ไปลงนะ หมด2 เดือนหมดตุธันวาคมหมดจบ วันถึงก็เหลือใครดีแล้วกับใหญ่เลือแล้วครับ <laughs> ถ้าเลือลาวก็เสียได้แม่ว่าก็ง่ายๆ 2,000 ไอ้ก็อีกประการที่สามก็คือบุคคลที่เสียภาษี เข้ามาอีก 2,000 ที่พอ2,000 ที่กันไหนเพิ่นว่า เข้าช่วยรัฐมาพอสมควรให้มาสักคิดหนึ่งเอาประมาณนั้น นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ สิ่งที่อยากเรียนพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบว่านี่คือคนละครึ่ง โครงการคนละครึ่งที่จริงนี่พ่อแม่พี่น้องรู้จักดีกับตั้งแต่ รุ่นนายกรัฐมนตรีตานประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับคนละครึ่งเที่ยวตัวไทยอะไรประมาณนั้นนะครับตอนนี้ปากรัฐบาลภายใต้การนำของภูมิใจไทย ก็ทำโครงการนี้แล้วก็มันดีพ่อแม่พี่น้องผมคิดว่านะเดี๋ยวว่าบวกนักการเมืองมัน รับประทานคนเดียว ให้ชาวบ้านได้มั้ง ครับอันนี้ รัฐบาลเรียกว่า รัฐสวัสดิการของ รัฐที่ผมให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอาเลยครับผมคิดว่า ผมให้ความผมให้นิยามผมให้ความหมายก็คงจะพ่อแม่พี่น้องคงเข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้หลาครับผมกับรถป้านก็เดี๋ยวลงเยอะ ตามวิธีเป็นปื้อ แต่เด็กรุ่นใหม่นี่มันจะรู้ครับเด็กมันจะรู้ครับ คนที่ถือสมาร์ทโฟน เพราะฉะนั้นการอัปโหลดโปรแกรมกระเป๋าตังค์มันต้องเป็นสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนอะไรแล้วล่ะลูกอุ้ย สมาร์ทโฟนก็คือบัตรคือตัวทับก็หมดแม่พี่น้องที่มันใจไอ้นี่ ที่มันใจรับได้คุยวิดีโอคอลได้ถ้ามีประเภทที่ว่าตัวทับไม่มีคุยรับอย่างเดียวพูดได้อย่างเดียวไอ้นั่นใช้ไม่ได้มันไม่ใช่เรียกตัวรับธรรมดาถ้าสมาร์ทโฟนคือ เล่นแอปพลิเคชันมีแอปพลิเคชันอะไรเยอะแยะ นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าพ่อแม่พี่น้องคงจะขึ้นทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วเรียกว่าก็เฮินข้าวแล้ว นะครับ ย้ำอีกทีกับคนไม่ได้ภาษีจะรัฐจ่ายให้2,000 บาทต่อโครงการ กะพฤศจิกาธันวา คนที่ภาษี รัฐให้2,400กระจายวันละ400เหมือนกันเราขึงรัฐขึง แล้วก็ต้องจ่ายให้หมดนะครับ ไปเดือนธันวาบอกแม่พี่น้องอย่าเลื่อเวลาเพื่อโครงการก็มาลาว เสียดายนะครับจ่ายติดจะบอกแม่พี่น้องนะ เอาแล้วครับ ก็คือว่าน่าจะ พอจะเข้าใจ เดี๋ยวผมจะเช็คข้อมูลอะไรมีการเปลี่ยนแปลงยังไม่บอกพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับ เอาแล้วครับเดี๋ยวมีภารกิจต้องทำก็ต้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ